สวัสดีครับผมนายพงศภัค นินทกิจสองชชฟหกวันนี้จะมานำเสนอวงจรควบคุมทิศทางของระบบไฮดรอลิกด้วย วาล์วสี่ทับสาม ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจเช็คน้ำมันถ้าไม่ถึงสีแดงคือใช้ได้ ขั้นตอนที่สองนำวาล์วเปิดปิดมาต่อที่ เกจวัดแบบมีหน้าปัด และ นำสายกลางมาต่อที่ วาล์วเปิดปิด และ และมาต่อที่วาล์วสี่ทับสามรูพี และนำสายกลางมาต่อที่ และมาต่อที่วาล์วสี่ทับสามรูที มาต่อที่เกจวัดแบบไม่มีหน้าปัด และนำสายกลางอีกเส้นมาต่อที่ รูเอ และมาต่อที่ก้านลูกสูบ และมาต่อที่กระบอกสูบ และนำสายกลางอีกเส้น มาต่อที่วาล์วสี่วาล์วสี่ทับสาม รูบี และนำมาต่อที่ก้านลูกสูบ และเปิดเปิดเครื่องครับ และขึ้นสิบบาร์ ถ้าโยกกันโยกไปด้านขวา ลูกสูบจะทำงานสุด และขึ้น ยี่สิบห้าบาร์ ถ้า ปรับมาตรงกลางเอ้ยถ้าโยกกันโยกมาตรงกลาง ขึ้นสิบบาร์ ถ้าโยกกันโยกมาด้านซ้ายก้านลูกสูบจะเข้าสุด ขึ้น ยี่สิบห้าบาร์ ปิดเครื่องครับ ขั้นตอนต่อไป ต่อจาก ก้านลูกสูบมาต่อที่มอเตอร์รูด้านล่าง และ ถอดสายจากหัวลูกสูบมาต่อที่ มอเตอร์รูด้านบน และเปิดเครื่องครับ ขึ้นสิบบาร์ ถ้าโยกมาด้านขวา จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ขึ้น สิบห้าบาร์ ถ้าโยกคันโยกไปด้านซ้าย จะหมุนตามเข็มนาฬิกา ขึ้นสิบห้าบาร์ โยกคันโยกมาตรงกลาง จะขึ้นสิบบาร์ ปิดเครื่องครับ โอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ